สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดเพื่อนในชุดรอบเช้านะวันที่ 14 วันสงกรานต์อีกแล้วนะครับนะตื่นเช้ามาก็มาพบกับช็อตเด็ดพระเครื่องนะพี่นะในช่วงรอบเช้านะครับก็ขออนุญาตใช้คำว่าพระเดิมๆพระเด็ดๆจัดให้พี่ๆในช่วงเช้าเลยนะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับช่องทางการติดต่อนะครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้แต่เริ่มต้นเลยนะครับโทรเข้ามาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่เก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่ส่งฟรีทุกรายการนะครับมาไม่ต้องอะไรกันมากมายแล้วพี่นะครับนะเผื่อพี่ๆทำบุญกันอยู่นะครับก็จัดเลยแล้วกันนะครับนะใครว่างเว้นจาก ว่างๆก็ลองเข้ามาดูนะพี่นะนะครับมาลองดูพี่รายการแรก นะพี่นะประเดิมมาด้วยหลวงปู่ทวดเลยพี่นะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับนะเป็นบัวรอบ โอ้โหพี่ดูดิ บัวรอบ เห็นไหม บัวรอบเดิมพี่ เห็นไหมพี่เห็นบัวรอบไหมเดิมจริงนะครับนี่ดูก้นลายเซ็นเนี่ย เอา300นี่สั้นๆเลยเช้าๆ300 บาทนะครับ300 บาทองค์ต่อไปครับพี่นะครับรูปทรงหยดน้ำในพี่นะกีบบัวหยดน้ำกำแพงเพชรนะครับหาดูง่ายนะครับเพราะว่ามีราดำราดินนะครับนะเป็นจุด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 อยู่ในเนื้อ เห็นไหมพี่ เดิมจริง เนี่ย เอา300 บาทนะครับสั้นๆเลยนะสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับ แล้วก็องค์นี้พี่แนวสำหรับองค์นี้นะครับเป็น อันนี้เป็นฐานแซมพี่โอ้โหเนื้อแบบเข้มข้นอ่ะ ไม่เห็นไหมเนี่ยฐานแซมพี่ดูเนื้อเนี่ย เข้มข้น ต้องแบบนี้ครับพี่นะครับสมเด็จฐานแซมนะครับเอา โอ้โหอันนี้เอา500แล้วกันพี่โอ้โหเนื้อสุดยอดมากเลยอ่ะ พามได้เดิมมาพี่นะได้ช่วงเช้าเลยเอา500 บาทนะครับนี่คือฐานแซมวัดระฆังนะ เอา500 บาท นะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้อยู่ในซอยน่าจะเป็นทางโซนหลวงปู่นาคนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับโอ้โหเนื้อแบบตุ๊บตับเลยอะ น้ำเนื้อออกแบบว่าโซนตุ๊บตับเลยนะ เนื้อแท้หมดแล้วเหรอพี่นะครับพี่ดูทรงพระดินะครับก็จะเป็นซุ้มปราสาทนะครับมีพระนั่งอยู่ตรงกลางนะครับด้านหลังเห็นไหมรอยแกะออกเนี่ย แล้วเจ้าของเข้าไปเลี่ยมพลาสติกเก็บไว้ สวยเดิมธรรมชาติ เห็นไหมสวยเดิมธรรมชาติเอา องค์นี้เอา ไป500 บาทนะครับสั้นๆเลยนี่แบ่งให้เลยพี่เอาไป500 บาทนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นวัดเกต ผมดูแล้วน่าจะเป็นนอกพิมพ์นะครับวัดเกตนอกพิมพ์โอ้โหแต่เนื้อสวยมาก เห็นไหม วัดเกตนอกพิมพ์นี่เนื้อไม่ธรรมดานะ อันนี้เนื้อสวยเนื้อสวยเนื้อเดิมเลยพี่เห็นไหมวัดเกตนะครับวัดเกตเอา300แล้วกันนะครับแบ่งปันกันในยามเช้าดิแบ่งปันกันในยามเช้านะพี่นะ300 บาท นะครับทางเราจัดให้พี่300นะครับวัดเกตแล้วก็องค์นี้พี่เม็ดนี้นี่สำคัญยิ่งนักเลยพี่ เนี่ยเนื้อแบบนี้เลยพี่นะนี่คือเนื้อหลวงปู่จีนเลยปู่จีนวัดท่าลาดนะครับพี่ลอง ซูมเนื้อดีๆนะครับมวลสารชัดเจนมาก นะพี่มวลสารชัดเจนมากครับพี่นะครับหลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับนะเป็น เม็ดๆอะเขาเรียกเม็ดอะไรอะเนี่ยแบบเนี้ยพี่ โอ้ยดูเนื้อมวลสารดิ นะคือราคาหลักร้อยนี่แบบไม่มีนะมีจะหาไม่ได้อีกแล้วครับพี่นี่คือหลวงปู่จีนนะครับปู่จีนวัดท่าลาด เอา500 บาทนะครับปู่จีน แล้วก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่านาครามนะครับพระหล่อโบราณสายใต้นะครับพี่จ๋าพระหล่อโบราณสายใต้ เนี่ย หล่อโบราณสายใต้นะครับนาคราม สวยเดิมเลยพี่เห็นไหมกระแสโลหะนี่ดูเม็ดกงเม็ดกวดเนี่ยนะครับกระแสโลหะพี่เห็นไหม อันนี้สวยนะสวยเดิมเลยพี่สวยแบบธรรมชาติเอา300นะครับนาคามนะครับนาคามเอา300 บาทสายใต้พี่ไม่ควรพลาดนะราคา300นี่เป็นราคาที่แบบไม่มีอีกแล้วนะครับพี่จ๋าไม่มีอีกแล้วแล้วก็องค์นี้อันนี้จริงๆเลยดูเป็นทางโซนอยุธยานะเป็นคล้ายๆแบบยอดขุนพลพี่นะครับเป็นเนื้อดินครับพี่นะครับเป็นทางโซนดูดิดูเนื้อได้เลย เนื้อมันบางอย่างมันโกหกไม่ได้พี่นะมันโกหกไม่ได้เนื้อพระเนี่ยนะยังไงผมส่องไปนะพี่ก็เห็นอยู่นะครับใช่ไหมพี่ก็เห็นอยู่เห็นพร้อมกันเนี่ย โกหกไม่ได้ สวยเลยเห็นไหมเอา300นะครับเนื้อดินอยุธยาพี่300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น พระกิ่งนะพี่นะพระกิ่งวัดปราสาทนะครับนะพระกิ่งวัดปราสาทบุญญาวาสครับพี่ เป็นพระกิ่งที่แบบถึงจะไม่สวยแต่เน้นดูง่ายเน้นดูง่ายไปก่อนพี่นะพระกิ่งวัดปราสาทคือแบบแขวนได้แบบได้พุทธคุณน่ะนะใช่ไหมแขวนแบบได้พุทธคุณเลยพี่ นี่ วัดปราสาทเนี่ยพี่ โหดูง่ายแล้วได้เดิมเลยเนี่ย เอา500นะวัดปราสาทบุญญาวาสเอาไป500 บาทนะครับคู่สาวหลวงปู่เผือกพี่ แล้วองค์นี้มียันด้านหลังเลยนะโหแล้วมีคราบรักคราบทองด้วยพี่นะครับพี่มีคราบรักคราบทองด้วยพี่ เนี่ยพี่ดูด้านหลังดิ เนี่ยไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะเอา300พุทธะปู่เผือก300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญ นี้จริงๆเป็นหลวงพ่อธรรมะอะไรนะ ธรรมภาโกศลอะไรนะ หลังยัน3นะพี่ยันใบพัดแบบเนี้ย แล้วเนื้อแบบดูดิ เอา500เนี่ยกูดูง่ายจัดเลยพี่อัปาก้า พระได้เดิมมากเลยเนี่ยหลวงพ่อธรรม พานโกศลเลยเนี่ยเอา500 บาทนะครับไปได้มาในรอบเช้านะครับนะทางเราได้มาก็จัดให้ดีพี่นะครับไม่เคยขาดจัดให้ตลอดนะครับอันนี้เป็นพ่อสุดที่พี่ปี17ดูรอยแขวนรอยใช้ดูรอยคาบเหือคาบใคร นะครับดูรอยแขวนรอยใช้คาบเหือคาบใคร300 บาท ราคากำลังแบบ ก็ได้แล้วราคาจี๊ดจ๊าดนะราคาจี๊ดจ๊าดเอาไป300 บาท นะครับนี่ครับพี่นะแบ่งปันไป แล้วก็องค์ นี้จริงเนื้อเขียวเลยนะโอ้เนื้อ ชีไร่โดจีนพี่เนื้อออกเขาเรียกเหลืองอมเขียวนะครับนะเป็นแนวแบบขันลงหิน แต่ได้สวยจริงๆได้สวยได้ธรรมชาติ นะครับได้สวยได้ธรรมชาติ นี่ได้สวยพี่เอา300อินโดจีนนะอินโดจีนเอาไป300 บาทนะครับนี่ครับพี่นะพ่ออี นะพ่ออีสัตหีบนี่ก็เนื้อแบบแขวนแบบใช้มาพี่นะครับนะก็อาจจะแบบว่าคลาสสิกหน่อยนะถึงจะไม่สวยกริบเลยแต่ก็ได้ความเดิมดิพี่ เห็นไหมดูกระแสเนื้อดิเห็นไหมแดงเป็นจ้ำจ้ำจ้ำแดงเป็นจุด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 เลยพี่ นะเหรียญแขวนเหรียญใช้นะครับ2473ไปนะนะครับเหรียญลึกนะครับปีพศที่ลึกมาก ของหลวงพ่ออีสัตหีบและเป็นเหรียญที่ประสบการณ์ด้วยนะครับแคล้วคลาดนะครับนะมหาอุดนี่ต้องยกให้ท่านนะครับ300 บาทนะครับเบาๆพี่เบาๆไปแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญรูปทรงเสมา นะครับพี่จ๋าเหรียญรูปทรงเสมา วัดอินนะครับวัดอินวิหาร วัดอินเอา300พี่นะครับพระศรีอริยะยืนโปรดสัตว์ครับพี่นะครับเอา300 บาทนะครับ วัดอิน300นะครับแล้วก็เต่า ไม่ธรรมดาพี่เต่าพ่อเงินดูดิ สาแดงจ้ำแดงนะครับสาแดงจ้ำแดงครับพี่เต่านะเต่าเอา300เต่า300นะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้ก็จะเป็น ทางโซนอาจารย์เปิงไหมอาจารย์เปิงไหมมันจะเป็นในทางโซนไม่แน่อาจจะเป็นสายชลบุรีนะครับก็มาแบ่งปันกันในรอบเช้า เอา300 บาทนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อพรหมสอนรอดนะครับเป็นพระชายรอยแต่งเห็นไหมรอยแต่งรอยเกาใบหน้าเห็นไหมอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเนื้อเกินนะครับนะช่างก็เลยแต่งนะครับแล้วมันก็ทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดดูในจุดนึงเลยล่ะเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วเนื้อเหลืองสวยมาก เอาไป300นะครับหลวงพ่อผมสอนรอดนะครับคือไม่ค่อยได้พบเจอนะแล้วก็อันนี้แบบใส่ตลับมาอย่างดีเลยพี่ดูดิตลับเหมือนตลับตัดเลยนะเนี่ย โหแล้วเป็นนะหลวงสิทธิการนะครับเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อกระยาศาสตร์ดูเนื้อเดี๋ย เห็นไหมดูเนื้อดิเนื้อเป็นก้อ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 นเนื้อยังไม่ค่อยเข้ากันเลยนะดูดิเนื้อเขาแบบว่ามวลสารก็เป็นก้อนจัดนะครับเขาก็เลยแบบเป็นลักษณะแบบนี้ เดิมธรรมชาติจริงพี่ดูดิ เห็นไหมเนื้อจะเป็นก้อนก้อนก้อนปูนเปลือกหอยเห็นเลยเอา300หลวงสิทธิการ นะครับ300 บาทนะครับพิมพ์ใหญ่หลวงสิทธิการคือฟอร์มพระจะล่ำนะครับพี่จ๋าฟอร์มพระจะล่ำนะครับแล้วก็องค์นี้ อันนี้จริงๆอ่ะผมดูเป็นของอาจารย์หน้านกฮูกนี่อาจารย์อะไรพี่เนี่ยหน้านกฮูกอ่ะ จันแจ๊ะเหรอเนี่ย ดูดิดูรอยหล่อเนี่ยเม็ดหินดินทรายกรวดต่างๆนะครับคืออยู่ในเนื้อพระอย่างชัดเจนเลยนะดูดิ เห็นไหมอยู่ในเนื้อพระแบบโหแล้วดูช่อเดิมด้วย ในเนื้อพระนี่ชัดเจนมากเอา300คือผม300รัวๆเลยพี่นี่อยู่ในกรอบเก่าไม่ได้แกะออกนะครับคำหมาก นะครับคำหมากผมไม่ได้แกะออกนะครับอยู่ในกรอบเก่าแหละนะครับผมก็แบ่งปันให้พี่ๆสมาชิกของเรานะครับคือ300เป็นราคาที่คือน่าศึกษาและน่าสะสมนะครับไม่ได้รุนแรงจนเกินไปนะครับเป็นคำหมากนะครับหลวงปู่ฤาษีดำ300 บาทนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่านะครับไม่ได้แกะออก นะครับในเลี่ยมเก่าเราไม่ได้แกะออกนะครับแล้วก็องค์นี้ นี่พี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหนี่แหวกม่านอันนี้เก่าจริงพี่พ่อกลวยนะแหวกม่าน เนื้อดิ โอ้โหเนี่ยแหวกม่าน อันนี้เปื้อนหมึกหรือเปื้อนอะไรเขาวางไว้เนี่ยเอา300แหวกม่าน แหวกม่านพ่อกลวยไป300 บาทนะครับพ่อดิ่งนะพ่อดิ่งบางวัวนี่โอ้เส้นขนแมวแม่งวิ่งแบบวิ่งเป็นฉากวิ่งเป็นแท่งวิ่งเป็นสันเลยพี่เห็นไหมพ่อดิ่ง คมกริบเลยเส้นหน้าผากแววตาจมูกปากรมดำครับพี่ดำเดิมด้วย นะครับรมดำนี่ดำเดิมด้วยเอา300พ่อดิ่งบางวัว300 บาทนะครับเนี่ยน่าใช้น่าแขวนเลยนะครับพี่ๆพระก็มีความชัดเจนน่าใช้และน่าแขวนเลยพี่นะครับองค์นี้ปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับเป็น รูปทรงพระพิฆเนศนะครับหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับตัวยันเป็นเส้นเลยพี่ เห็นไหมตัวยันเป็นเส้นเลยพี่นะครับหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขา คือมันมีรอยเขาเรียกรอยแต่งนะครับตรงนี้ช่วงนึกเนี่ย มีรอยแต่งหน่อยนะครับด้านหลังก็ชัดเจนนะสาขึ้นเลย เนี่ยสาธรรมชาติเอาไป500ปู่อิ่มนะครับอันนี้ดูง่ายนะครับดูง่ายไป500 บาทนะครับแล้วก็อีกองค์นึงก็พี่นะองค์นี้หูผิวออกรุ้งเลย นะครับอันนี้เป็นหลังหนังสือพี่นะหลวงปู่ทวดนะผิวออกรุ้งเลยดูเนี่ยวอจุด เป็นไงพี่วอจุด สวย นะสวยนะธรรมชาติเอา500วอจุดนะครับน่าใช้ราคาก็เบาเนี่ยน่าใช้และราคาก็เบาครับพี่อันนี้จะเป็นใบพุทราพี่นะเขาปิดทองทั้งองค์เลย นะครับปิดทองทั้งองค์พระเลยพี่นะครับใบพุทรา จริงๆก็ได้สวยอยู่แล้วนะครับสวยโดดเด่นและเป็นธรรมชาติเลย เอาใบพุทรานี่เอา300นะครับคุณแผนใบพุทราครับพี่ปิดทองไว้เลยนะเอา300 บาทนะครับองค์นี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าปลกโพเชียงแสนนะครับเป็นพิมพ์ของเชียงแสนเลยเขาจะมีหลายพิมพ์ ที่เห็นอยู่พบเจอก็มา 4-5 พิมพ์ได้ปะ และมีพิมพ์นี้อยู่หนึ่งในนั้นนะครับอันนี้พระแท้นะครับอันนี้พระแท้นะครับ แล้วมีพิมพ์นี้อยู่หนึ่งในนั้นนะครับเป็นของเชียงแสนครับพี่ เป็นเนื้อชินตะกั่วครับพี่ นะครับดูง่ายๆเลยดูบัวเห็นไหมดูธรรมชาติดิ มันไม่ใช่พระแบบแกล้งเก่าคือเขาเก่าตามยุคตามสมัยของเขานะครับองค์นี้ขอ900พี่ นะครับหลักร้อยแทบไม่มีแล้วนะครับนี่มาแบ่งปันในโปรโมชั่นในช่วงเช้า900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็พระคง เป็นไงดูดิเหมือนจะมีแร่มาขายเป็นเขาเรียกอะไรเป็นมวลสารแล้วกันเนาะมิบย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 ิบในองค์พระเนี่ย นี่คือพระคงนะดูดิรอยเหี่ยวรอยย่นคือมันเป็นรอยธรรมชาติของเขาเลยพี่เห็นไหมดูมวลสารเลยค้างให้ดูเลย เอา500พี่พระคงนะครับพี่นะพระคงลำพูนเลยล่ะนี่กุเก่าพี่เอา500 บาท นะครับเราก็แปะลงสีนะแปะลงสีเนื้อนี้เป็นเนื้อออกเขียวอะพี่นะครับเนื้อออกเขียวแล้วแปะพิมพ์นี้นะครับไม่เจอเกนะครับไม่เจอนะครับไม่มีเลย เป็นอาแปะหล่อโบราณนะครับซึ่งการหล่อโบราณของเขานี่แกะจากกรอบทองนะครับนี่รอยแกะอยู่เลยพี่นะครับรอยแกะอยู่เลยแกะจากกรอบทองนะครับ จัดมาแบ่งปันให้พี่สมาชิก ในยามเช้านี่เขาเป็นเนื้อเขียวๆออกเขียวๆผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะเอา500แปะลงสีน่าใช้นะครับพี่ๆท่านลองใช้พุทธคุณท่านได้นะครับนะแล้วจะประสบพบเจอแต่ความเป็นจริงนะครับโอ้โหสุดยอดจริงเอาแปะลงสีนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นเสือเขาเรียกเสือตดใช่ไหมนะครับรุ่นแรก นะใช่ไหมรุ่นแรกเนี่ยปี19เนี่ยแล้วเสือเขาจะมีหางขีดๆเป็นเส้นๆเห็นไหมเนี่ยเป็นเส้นๆใช่ไหมเขาเรียกเสือตดไหมโอ้โหเดิมมากพี่เหรียญเนี่ย ผมได้มาเดิมๆเลยนะ ตัวตรงตัวตัดเดิมหมดทุกอย่างเลย นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเปิ่น เนี่ย พระแบบเดิมมากเลยดูหน้าตาเนี่ยไม่ใช่พระถอดนะครับเอา500พี่พ่อเปิ่น แล้วก็องค์นี้เป็นวัดเงินคลองเตยครับพี่สังกระจายสวยมากดูดิ แล้วเนื้อแบบนี้ไม่ต้องไปกลัวเก๊พี่ในยามนะทั่วไปยังไม่มีนะครับดูดิ ปึ๊กเลยแล้วส่องทีนี่ให้อยู่เลยให้อยู่เลยดูดิ เอา900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็องค์นี้เป็นหลวงพ่อทาพี่เสียนแหลม เห็นไหมพ่อทาเสียนแหลมเสียนแหลมเอา300อันนี้พ่อทาวัดพเนียงแตกเกอเดียวก็พี่เสียนแหลมนะ เนี่ยดูเนื้อสำริดเลยดีกว่า300 บาท นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ของหลวงปู่นาคพี่พิมพ์ปกโพ2485เฮ้ยใช่ไหม2485ไหม เนี่ยพิมพ์ปกโพครับพี่ นี่เดี๋ยวผมเข้าให้ดูไหนอยู่ไหนนะครับหลวงปู่นาคไหมน่าจะเป็นหลวงปู่นาคนะถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่นาคแล้วผมเข้าให้ดูพี่ใจเย็นนะครับพี่จ๋าผมมีข้อมูลยืนยัน น่าจะเป็นหลวงปู่นาค นี่ครับพี่หลวงปู่นาควัดระฆังครับพี่ปกโพเล็กนะครับปกโพเล็กนี่ครับพี่2485นะครับเนี่ยปกโพเล็กเนี่ยพระแท้ครับพี่นะครับหลวงปู่นาควัดระฆัง2485กรุงเทพ ต้อนรับสงกรานต์เลยพี่เอาพระแท้ให้นะครับพี่จ๋าต้อนรับสงกรานต์เลยพี่เอาพระแท้ๆให้นะครับแบ่งปันกันเอา900 บาทพี่ปกโพเล็กนะครับหลวงปู่นาควัดระฆัง2485อาราธนาบูชาขึ้นคอได้เลย เอา900 บาทนะครับเลขมงคลพี่900 บาทนะครับหลวงปู่นาคนะครับหลวงปู่นาคแล้วก็ปู่โต๊ะเลยพี่ ปู่โต๊ะนี่ก็สวยนะครับเป็นขาโต๊ะหลังข้าวสารดำ นะครับสมเด็จขาโต๊ะหลังข้าวสารดำแต่จริงก็สวยอยู่แล้วนะใช่ไหมจริงๆก็สวยอยู่แล้วเนี่ยหลังข้าวสารดำนี่พี่ดูเม็ดเลย เม็ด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 เลยเห็นไหม หลังข้าวสารดำเอา500นะครับ500 บาทนะครับอันนี้จริงๆเป็นพระรอดหลวงลำปางไหมหรือเป็นพิมพ์อะไรอ่ะเนี่ยหรือจะเป็นของหลวงพ่อโบยแต่เนื้อคือพระแบบนี้พี่เนื้อแท้อยู่แล้วเนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมเนื้อพระเขาแท้อยู่แล้ว เอา เท่าไหร่วะเนี่ยเอา500บาทนะครับพระร่วง กรุทางพระ นี่ครับพี่นะพระร่วงกู่ทางพระอีกหนึ่งองค์นะครับซึ่งมีความเก่านะครับไม่ได้เก่านะพี่ดูง่ายเลยขึ้นจากกูเดิมๆเลยคราบยังติดอยู่เลยนะ เนี่ยคราบยังติดอยู่เลยพี่ พระร่วงทางพระนะพี่นะกรุทางพระพิมพ์เข้าไปดูได้เลยเอา300ผมโปรโมชั่นให้วันนี้นะได้ไหมหนึ่งองค์300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นเนื้อชินเงินครับพี่นะครับซุ้มกอกำแพงเพชรเนื้อชินเงินนะครับซึ่งชินเงินน่าจะเป็นบรมธาตุนะครับคือหายากนะครับไม่ค่อยได้พบเจอก็จะเป็นชินเงินใหม่นะครับมันจะไม่ได้อายุในพี่นะมันจะไม่ได้อายุเอาองค์นี้เอา500 บาทนะครับสมเด็จวัดระฆัง พี่ดูมวลสารได้ในเนื้อพระเดวัดระฆังครับพี่ ในเนื้อพระนี่มวลสารเป็นก้อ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 นเลยพี่ วัดระฆังนะ นะครับหูปึ๊กเลยเนี่ย เขาเรียกเนื้อโซนนิยมครับพี่ นะครับตังอิ้วเอยนะครับนะเศษไม้เศษก้านธูปรอยปูไต่รอยหนอนด้นทุกอย่างคือขออนุญาตใช้ว่าครบอ่ะ ทุกอย่างคือครบอ่ะดูดิ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะเอา500พิมพ์ใหญ่วัดระฆังไม่ค่อยได้พบเจอพี่นะครับขอ500 บาทแล้วก็องค์นี้จริงๆเป็นท่ากระดานนะครับท่ากระดานอันนี้คือเขาลอยถักลวดแขวนใช้อยู่นะครับแต่นะครับนะที่สำคัญคืออะไรไหมพี่เขาลงรักไว้นะไอ้ที่ย่นๆไม่ใช่สนิมแดงเป็นคราบรักพี่รักน้ำเกลี้ยงคือเขาชุบรักไว้นะครับคนสมัยก่อนเขาชุบรักเลยนะ แต่จริงๆอะสนิมแดงจริงๆอะนี่อยู่ตรงนี้ช่วงนี้เนี่ย นี่ช่วงที่รักเขาเปิดออกแล้วจะเห็นสนิมแดงด้านในเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสนิมแดงเนี่ย จี๊ดจริงพี่และลวดจริงด้วยไม่มี stand-in นะครับพี่จ๋าไม่มี stand-in ครับพี่นี่คือท่ากระดานกาญจนบุรีเลย900 บาทในช่วงเช้านะครับใครไวใครได้นะครับแล้วก็องค์นี้ หลวงพ่อผาดเขาเลี่ยมเป็นสองหน้าไว้เนี่ย อันนี้คือจาก บ้านๆนะครับพี่หลวงพ่อผาดดงตาลนะพี่หลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับนี่คือ ขี่สิง ถ้าไม่เด็ดจริงคงไม่เลี่ยมประกบหรอกพี่ ฮะเนี่ย เอา900 บาท นะครับ900 บาทแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้ครับพี่อันนี้จะเป็นของ หลวงพ่อสว่าง นี่ โอ้นี่ใช้จริงพี่ใช้ช้ำเลยนะแต่ดูง่ายพี่เอาไว้ใช้พุทธคุณได้ เหรียญแท้ๆนะพี่เหรียญปลอดภัยด้วย300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นเหรียญ ที่ใช้ว่าเป็นเหรียญของหลวงปู่สุขเสกนะวัดโพธารามครับพี่เชียราช เนื้อตะกั่วถึงยุคอันนี้ถึงยุคแน่นอนพี่ดูไข่ตะกั่วดิ เนี่ยพี่จ๋าดูไข่ตะกั่วดิถึงยุคแน่นอนเอา300แล้วก็องค์นี้พี่รายการสุดท้ายและท้ายสุดนะครับอันนี้จะเป็นกวางนะผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนเสกแต่มีรอยจานพี่ไม่ใช่ว่าแกะเล่นๆนะดูรอยจานเนี่ย เป็นกวางเป็นอูฐเป็นอะไรก็ช่างครับพี่เฮ้ยนะครับไม่มีอีกแล้วเนี่ย นะเป็นที่แกะนี่เป็นงอนะครับเป็นงอนะครับ แล้วศิลปะในการแกะในการจานคือต้องมีพระอาจารย์เสกแน่นอนแต่เราบางทีความรู้เราอาจจะตื้นเขินนะครับนะให้พี่ๆได้ไปศึกษาเลยดีกว่าเอาไป500 บาทนะครับเช้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ